สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้ 7 ตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ฝ่าบาทข้าอยู่นี่แล้ว คนสองคนกำลังเดินไปหาจักรพรรดิจากระยะไกลอย่างรวดเร็ว การบินเหนือพระราชวังถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายกฎนี้ยังคงถูกใช้กับทุกคนจากราชวงศ์เย่อยู่หลินอยู่ในสภาพไม่ดีไปกว่าซูเทียนหลัน ในขณะที่ซูเทียนหลันได้รับบาดเจ็บสาหัสเย่อยู่หลินก็หงุดหงิดมากในระหว่างการระเบิดขนาดมหึมาก่อนหน้านี้ เขาถูกโจมตีโดยคลื่นกระแทกในขณะที่เขาอยู่ในอากาศแม้ว่าเขาจะพยายามลงมาอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงมันแต่เขาก็ยังสูญเสียเครื่องมือป้องกันวิญญาณอันล้ำค่า2ชิ้นในความพยายามที่จะทำให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ พายุพลังงานในอากาศทำให้เขาไม่สามารถติดตามการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ เขาทำได้เพียงร่างรูปร่างของเครื่องมือวิญญาณหลายชิ้นภายในเกราะป้องกันที่เชื่อมโยงกันก่อนที่เขาจะตกลงบนพื้นนอกจากเครื่องมือวิญญาณแล้วเขาไม่สามารถบอกได้ว่ามีคนกี่คนที่อยู่ภายในเกาะนั้น ผู้อาวุโสเย่คนเหล่านั้นเป็นใครท่านรู้หรือไม่ว่าพวกเขาเป็นใคร ซูเทียนหลานสงบอย่างน่าประหลาดใจเมื่อเขาถามคำถามนี้ ความโกรธจะยิ่งทำร้ายร่างกายที่บาดเจ็บอยู่แล้วของเขาเท่านั้น เฉพาะตัวตนที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นที่จะสงบสติอารมณ์ในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้เย่ยูหลินพูดด้วยเสียงลึก ศัตรูของเราแข็งแกร่งมากและพวกเขาน่าจะมาจากอีก3อาณาจักรถ้าข้าจำไม่ผิดพวกเขามีกองทหารวิศวกรวิญญาณมากกว่า1กอง หลังจากที่เย่อยู่หลินพูดจบประโยคห้องก็เงียบลง พวกเขามีกองทัพวิศวกรวิญญาณมากกว่า1กองงั้นเหรอสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร ยังคงเป็นที่เข้าใจได้หากการโจมตีนี้เกิดขึ้นโดยบุคคล1หรือ2คนด้วยความช่วยเหลือของเครื่องมือวิญญาณอันทรงพลังท้ายที่สุดแล้วก็ต้องมีคนที่สามารถแอบผ่านเครื่องมือวิญญาณการสอดแนมทางอากาศของจักรวรรดิตะวันจันทราได้ แต่ทว่ามีบางอย่างผิดปกติหากทั้งกองทัพสามารถแอบผ่านเครื่องมือวิญญาณสอดแนมยิ่งไปกว่านั้นกองทหารมากกว่า1กองสามารถลอบเข้าไปได้ เย่อยู่ลินกล่าวว่าฝ่าบาทข้าได้ส่งคนของข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วข้าอยากจะแนะนำให้เราหยุดการโจมตีของเราชั่วคราว ศัตรูของเราอาจล่าถอยไปแล้วแต่พวกเขาได้ทิ้งร่องรอยไว้เบื้องหลังซูเทียนหลานจ้องไปที่เย่อยู่ลินก่อนที่จะพูดว่าข้าต้องการให้ท่านบอกรายละเอียดให้ข้าทราบข้าต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับศัตรูเหล่านี้เย่อยู่ลินหลีตาและกล่าวว่าไม่ต้องสงสัยเลยศัตรูเหล่านี้มาจาก3อาณาจักรของทวีปโต้หลัวดั้งเดิม ข้ารีบไปที่นั่นและเห็นเกราะป้องกันวิญญาณนั่นหมายความว่าคนเหล่านั้นรวมกลุ่มวิญญาจารย์นอกเมืองรุ่งเรืองเพื่อเป็นมาตรการป้องกันการก่อตัวของเครื่องมือวิญญาณนี้ก็ถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมเช่นกันดูเหมือนว่าจะตรงกับช่วงเวลาที่เครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศของเราถูกระเบิดอย่างต่อเนื่อง มันน่ากลัวถ้าพวกเขาวางแผนและคำนวณทุกอย่างนอกจากนี้ยังหมายความว่าพวกเขาเป็นผู้รับผิดชอบในการวางระเบิดเครื่องมือวิญญาณของเรา ซูเทียนหลานสูดหายใจเข้าลึกๆและระงับความโกรธของเขาใครก็ได้บอกข้าทีว่าเครื่องมือวิญญาณสอดแนมของเราถูกวางระเบิดได้อย่างไร ถ้าศัตรูของเราเป็นคนทำเรื่องนี้พวกเขาทำได้อย่างไรโดยไม่มีใครรู้ ผู้อาวุโสอีกคนหนึ่งกล่าวว่าจากการสังเกตและวิจารณญาณของข้าเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศของเรามีแนวโน้มที่จะทำลายตัวเองหากเป็นฝีมือของศัตรูเราคงค้นพบทันทีในเวลาเดียวกันเราจะใช้รูปแบบเครื่องมือวิญญาณของเราเพื่อหยุดพวกเขาไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไร พวกมันก็ไม่สามารถทำลายเครื่องมือวิญญาณสอดแนมของเราทั้งหมดได้ ทำลายตัวเองงั้นเหรอซูเทียนหลานจ้องมองต่อจากนั้นเขารู้สึกเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรงและไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องระงับความโกรธของเขาอีกครั้ง ผู้อาวุโสนั้นหัวเราะอย่างขมขื่นจากสถานการณ์ปัจจุบันดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นถ้าไม่ใช่มีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งนั่นคือการระเบิดถูกติดตั้งบนเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศของเรา นั่นเป็นวิธีเดียวที่พวกมันจะถูกระเบิดในเวลาเดียวกันภายใต้การควบคุมบางอย่างนี่ยังหมายความว่ามีแนวโน้มที่ศัตรูของเรามีความสามารถบางอย่างที่ช่วยให้พวกเขารอดพ้นจากการตรวจจับของเครื่องมือวิญญาณของเราและในขณะเดียวกันพวกเขาก็รอบเข้าไปเพื่อติดตั้งระเบิดใส่พวกมันพอเขาพูดจบทุกคนก็เงียบไปการวิเคราะห์ของเขาน่าตกตะลึงหากศัตรูที่บุกรุกเข้ามาสามารถแอบผ่านเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศอย่างลึกลับนั่นหมายความว่าพวกเขาสามารถแอบเข้าไปในวังได้ด้วยตัวเองหรือไม่ พวกเขาจะทำอะไรก็ตามที่พวกเขาต้องการได้หากเป็นกรณีนี้ ครั้งนี้กระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ 9 จะระเบิดหลังจากการทำลายการป้องกันของพวกเขาเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นถ้าศัตรูของพวกเขาได้วางกระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ 9 ไว้ในวังมันเป็นไปได้ เย่อยู่หลินพยักหน้าและกล่าวว่าผู้อาวุโสเซินพูดถูกข้าพบว่ามันแปลกมากเช่นกันแสงที่บิดเบี้ยวในรูปแบบเครื่องมือวิญญาณของพวกเขาด้วยพลังทางตาและจิตวิญญาณของข้า ข้ายังไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นพวกเรา3คนก็บินไปข้างหน้าพร้อมกันและมีศัตรู 7-8 คนออกมาข้างหน้าเพื่อจัดการกับพวกเราพวกเขาแข็งแกร่งมากข้าเชื่อว่าพวกเขาต้องเป็นอย่างน้อยวิญญาณพรหมยุทธ์แต่ทว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่วิศวกรวิญญาณแต่เป็นวิญญาจารย์วิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาก็แข็งแกร่งเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งของผู้นำดูเหมือนว่าเขาจะสวมเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ซึ่งคลายพลังงานที่เย็นเยือกออกมาอย่างแข็งแกร่งพวกเขาประสานงานกันเป็นอย่างดีอีกด้วย เย่อยู่หลินเล่าถึงการต่อสู้ของเขากับหัวอยู่ห้าวและคนอื่นๆหลังจากการเล่าของเขาเจ้าหน้าที่อาวุโสส่วนใหญ่ในจักรวรรดิตะวันจันทราพบว่ามันไร้สาระ ศัตรูแบบนี้รับมือไม่ได้ง่ายๆ จากสถานการณ์ตอนนั้นข้าเชื่อว่าพวกเขาต้องมีเครื่องมือวิญญาณประเภทปกปิดนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงสามารถเข้าใกล้เมืองรุ่งเรืองได้โดยไม่ได้ถูกจับคนที่แข็งแกร่งกว่าบางคนสามารถแยกความสามารถในการตรวจจับของเครื่องมือวิญญาณสอดแนมของเราส่วนใหญ่ได้ในเวลาเดียวกันพวกเขายังมีเครื่องมือวิญญาณที่แข็งแกร่งอีกด้วยข้าเชื่อว่ามีกระสุนปืนใหญ่วิญญาณอย่างน้อย 2,000 ลูกที่ตกลงมาบนรูปแบบเครื่องมือวิญญาณของเรามีเพียง3อาณาจักรของทวีปต้นหลัวดั้งเดิมเท่านั้นที่สามารถเกิดขึ้นได้ในเช่นนี้บางทีนี่อาจเป็นไม้เด็ดของพวกเขา ในสนามรบพวกเขาไม่สามารถท้าทายเทพธิดาแห่งสงครามได้ นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาคิดกลยุทธ์ดังกล่าวขึ้นมาพวกเขาใช้ประโยชน์จากความหละหลวมของเราที่แนวหลังและโจมตีเราแต่ทว่าข้าไม่เข้าใจว่าพวกเขาเคลื่อนที่เร็วขนาดนี้ได้อย่างไร พวกเขาอยู่ทางใต้แต่ไม่นานก็เข้ามาใกล้เมืองรุ่งเรืองแม้ว่าพวกเขาจะเป็นวิศวกรวิญญาณทั้งหมดแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะมีเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ระดับ8ซูเทียนหลานขมวดคิ้วและคิดลึกนี่เป็นสถานการณ์ที่เข้าใจยากจริงๆแต่ละคนต่างก็สับสนนั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าศัตรูของพวกเขาเป็นอย่างไร ยิ่งไม่รู้จักศัตรูยิ่งน่ากลัว นี่คือสิ่งที่ทุกคนเข้าใจ ฝ่าบาทในขณะนี้เย่ซีซุยก็พูดขึ้น มีอะไร ซูเทียนหลานหันไปทางเย่ซีซุยและกลายเป็นความเคารพในทันใด เย่ซีซุยเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดในแง่ของการฝึกฝนเธอเก่งที่สุดในจักรวรรดิตะวันจันทราแล้วยิ่งไปกว่านั้นเธอยังคงควบคุมเทพเจ้าแห่งความตาย บอกสิ่งที่ท่านคิดมาได้ ซูเทียนหลานไม่ได้เรียกเธอโดยตรงว่าเย่ซีซุย เขามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเธอมากขึ้น แต่ทุกคนรู้ว่าเธอมีสิทธิอำนาจที่แท้จริงในโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นคือเหตุผลที่เขาไม่กล้าเรียกชื่อเธอโดยตรง ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ที่รวมตัวกันทั้งหมด เย่ซีซุยกล่าวว่า พวกเขาไม่จำเป็นต้องมาจากสามอาณาจักร เพื่อครอบครองความแข็งแกร่งดังกล่าว อย่าลืมว่ามีที่อื่นที่สามารถทำได้ทั้งหมดนี้ ซูเทียนหลานคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาทันใด และการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไปในทันที ท่านกำลังพูดถึงโรงเรียนซือไหลเคอร์หรือเปล่า เย่ซีซุยพยักหน้าพูดขึ้นว่าถูกต้อง ข้ากำลังพูดถึงพวกเขา ลองคิดดูสิฝ่าบาท จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ถูกกวาดล้างในสนามรบขณะที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ก้าวเข้ามาพวกเขาทำได้เพียงช่วยสมาชิกที่เหลือบางส่วนของระบอบการปกครองเท่านั้น พวกเขาไม่สามารถบรรลุอะไรมากมาย นั่นไม่ใช่ลักษณะเฉพาะของโรงเรียนซือไหลเคอร์ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้แสดงถึงความแข็งแกร่งของพวกเขาอย่างแท้จริง บางทีพวกเขาคงรักษาความแข็งแกร่งไว้จริงๆ แต่ทว่าเหตุใดโรงเรียนซือไหลเคอร์จึงไม่แข็งแกร่งเต็มที่ ตามความคิดของเรา เมืองซือไหลเคอร์มีการขยายตัวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีบางอย่างเกี่ยวกับสัตว์วิญญาณในป่าใหญ่ชิงโต จำเด็กคนนั้นที่ชื่อหัวอยู่เฮ้าได้ไหม หลังจากสร้างหอจิตวิญญาณ เขาได้ยุติความเป็นปรปักษ์ระหว่างป่าใหญ่ชิงโตและโรงเรียนซือไหลเคอร์ เมื่อไม่กี่ปีก่อนเขาแสดงความสามารถในการปกปิดตัวตนของเขา เมื่อจักรวรรดิชิงหลัวกลับมาครอบคลุมเทือกเขาโต้หมิงอีกครั้ง จากนั้นเขาถูกค้นพบเพียงเพราะเขากระตุ้นเกราะป้องกันจิตวิญญาณของข้า เขายังยืมความแข็งแกร่งของอสูรเทพตี้เถียนเพื่อต่อต้านข้า เขายังคงปรากฏตัวในสนามรบหนึ่งครั้ง และทำให้เราสูญเสียเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศจำนวนมาก ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดนี้ หากเขาเป็นผู้คิดค้นเครื่องมือวิญญาณใหม่ที่โรงเรียนซือไดเคอร์พัฒนาขึ้น ข้าก็จะไม่แปลกใจเลย หลังจากได้ยินคำพูดของเย่ซีซุย ซูเทียนหลานก็นึกถึงหัวอยู่เฮาแต่ทว่าเขายังคงขมวดคิ้ว เป็นไปได้อย่างนั้นหรือ เขาอายุเท่าไหร่ เขาอายุยังไม่ถึง 20 ด้วยซ้ำ เมื่อเขาเป็นตัวแทนของสำนักถังในการแข่งขัน ระหว่างวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูง แม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายปี แต่เขาก็ยังอายุ 20 ปีเพียงเล็กน้อย ความประทับใจของซูเทียนหลานต่อหัวโยเฮายังคงลึกซึ้งมาก นี่ไม่ใช่เพียงเพราะเขาแข็งแกร่งมาก ยังเป็นเพราะเขาปรากฏตัวบนรถเข็นในสมัยนั้นด้วย นั่นทำให้เขาประทับใจมาก เย่ซีซุยถอนหายใจพูดขึ้นว่า ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ เขาเป็นลูกศิษย์ของเทพมังกรพรหมยุทธ์มู่เอิน เขายังมีวิญญาณยุทธคู่ก่อนหน้านี้ เย่อยู่ลินกล่าวว่าคู่ต่อสู้ของเขาสวมเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ และคายพลังงานที่เยินเยือกออกมาจากร่างกายของเขา ข้าคิดว่าน่าจะเป็นเด็กคนนี้ เขามีวิญญาณยุทธการต่อสู้ธาตุน้ำแข็งขั้นสูงสุด ซูเทียนหลานไม่เชื่อในขณะที่เขาพูดว่า แต่ทว่าผู้อาวุโสเย่กล่าวว่าความสามารถของคู่ต่อสู้ของเขานั้น อยู่ในระดับมาตรฐานของราชธินานามพรหมยุทธ์อย่างแน่นอน หากปราศจากการใช้งานเครื่องมือวิญญาณอันทรงพลัง เขาไม่มั่นใจที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขา เย่ซีซุยถอนหายใจและกล่าวว่าฟาบาท ท่านต้องไม่ถูกหลอกโดยรูปลักษณ์ภายนอก นอกจากนี้ ยังมีคนที่มีความสามารถมากในโลกนี้ จากสถานการณ์ปัจจุบัน 3 อาณาจักรหรือ 2 อาณาจักร ไม่ใช่อาณาจักรเหล่านั้นที่สามารถคุกคามเราได้อย่างแท้จริง แต่มันคือโรงเรียนซือไดเคอร์ ฝ่าบาท ท่านเพียงแค่สั่งให้เทพธิดาแห่งสงคราม โจมตีเมืองซือไดเคอร์ และทำลายพวกเขาจากนั้นผู้บงการก็จะพังตามธรรมชาติ เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น ไม่ว่าพวกเขาจะใช้วิธีใดในการต่อสู้ พวกเขาจะต้องกลับไปที่เมืองซือไดเคอร์ในสนามรบแนวหน้า พวกเขาไม่สามารถบรรลุได้มากนัก ท่านต้องไม่ทำอย่างนั้น หัวหน้าขุนนางยืนขึ้นและกล่าวว่า ข้าคิดว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะท้าทายโรงเรียนซือไดเคอร์โดยตรง ฝ่าบาท ขอไตร่ตรองด้วย ท่านผู้นำขุนนาง โปรดบอกข้าว่าท่านคิดอย่างไร ซูเทียนหลานกล่าวพยักหน้าให้เขา ส่งสัญญาณให้เขาพูดความคิดของเขาแม้ว่าจะมีปัญหากับกลยุทธ์ของหัวหน้าขุนนางในครั้งนี้ แต่ส่วนใหญ่เป็นเพราะศัตรูของพวกเขาพิเศษเกินไป พวกเขาไม่สามารถตัดสินโดยใช้ตรรกะทั่วไปได้หลังจากสงบลง ซูเทียนหลานก็อารมณ์ดีขึ้นมาก เขายังคงเห็นคุณค่าความคิดเห็นของหัวหน้าขุนนางที่ฉลาดของเขาเป็นอย่างมาก เขายังตระหนักถึงความเกลียดชังของเย่ซีซุยต่อโรงเรียนซือไดเคอร์ นั่นคือเหตุผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เธอจะผสมผสานความคิดเห็นส่วนตัวของเธอ เข้ากับการตัดสินใจอย่างมืออาชีพของเธอ หัวหน้าขุนนางกล่าวว่าก่อนหน้านี้ ผู้นำโบสถ์สูงสุดยังกล่าวอีกว่า โรงเรียนซือไดเคอร์มีประวัติอันยาวนาน พวกเขาเป็นสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งในทวีปเมื่อหมื่นปีก่อนแล้ว เราไม่รู้ว่าพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหน สงครามครั้งล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับเมืองซือไดเคอร์ คือคลื่นกองทัพสัตว์วิญญาณจากป่าใหญ่ชิงโต ในฐานะที่อยู่อาศัยของสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป รวมถึง 5 ใน 10 สัตว์วิญญาณที่ดุร้าย ป่าใหญ่ชิงโตนั้นแข็งแกร่งและน่าสะพรึงกลัวมาก ถึงกระนั้น เมืองซือไดเคอร์ก็ยังมั่นคง แม้ว่าจะถูกคลื่นกองทัพสัตว์วิญญาณอย่างไม่หยุดยั้ง เมืองซือไดเคอร์ยังใช้พลังพิเศษบางอย่าง เพื่อป้องกันไม่ให้ตี้เถียนปรากฏตัวในสนามรบ ผู้นำสูงสุดของโบสถ์ภาพวิญญาณบริสุทธิ์ยังกล่าวไว้ด้วยก่อนหน้านี้ว่า หัวอยู่เฮาสามารถยืมความแข็งแกร่งของตี้เถียนสิ่งนี้ หมายความว่าหากเราหันความสนใจไปที่เมืองซือไรเคอร์ เราอาจกระตุ้นการเป็นพันธมิตรระหว่างเมืองซือไรเคอร์และป่าใหญ่ชิงโตเมื่อมันเกิดขึ้น มันอาจนำไปสู่หายนะอย่างสมบูรณ์สำหรับกองทัพของเรา ข้าเชื่อว่าโรงเรียนซือไรเคอร์ยังคงเป็นกองกำลังที่เป็นกลางที่สุดในทวีป แม้ว่ามันจะมีแนวโน้มไปทางสามอาณาจักรมากขึ้น เนื่องจากที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ และครั้งหนึ่งเคยต่อสู้กับเรา เพราะทั้งสามอาณาจักรสิ่งต่างๆในครั้งนี้จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ได้ถูกกำจัดออกไปแล้ว หากเราเอาชนะทั้งจักรวรรดิโต้หลิง และจักรวรรดิชิงหลัวเมืองซูไรเคอร์ จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องประนีประนอม แม้ว่าจะไม่ต้องการก็ตามข้อกำหนดเบื้องต้นของเรา คือเราไม่ต้องแตะต้องพวกเขา อย่างน้อยจากสถานการณ์ปัจจุบัน เราไม่สามารถปฏิบัติต่อเมืองซือไรเคอร์ เพื่อเป็นเป้าหมายหลักของเราได้มิฉะนั้นจักรวรรดิชิงหลัวและจักรวรรดิโต้หลิง สามารถใช้เมืองซือไรเคอร์เป็นแกนหลักในการต่อต้านกองทัพของเรา ร่วมกับสัตว์วิญญาณในป่าใหญ่ชิงโต ข้าไม่สามารถจินตนาการถึงผลที่จะตามมาได้ ไร้สาระ เย่ซีซุยตะโกนอย่างเย็นชา เจ้าไม่รู้อะไรเลยป่าใหญ่ชิงโต และโรงเรียนซือไรเคอร์ร่วมมือกันงั้นเหรอ นั่นเป็นเรื่องไร้สาระ แม้ว่าหอจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างป่าและสถาบันมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น เจ้าต้องไม่ลืมภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ที่มีอยู่ระหว่างมนุษย์และสัตว์วิญญาณ สัตว์วิญญาณจะออกมาเป็นจำนวนมาก เพื่อช่วยเหลือมนุษย์หรือไม่ นั่นเป็นเรื่องตลก พวกเขาสามารถรอให้มนุษย์ฆ่ากันเองได้จากนั้น จะไม่มีมนุษย์คนใดพยายามหาวงแหวนวิญญาณอีกต่อไป การวิเคราะห์ของเจ้าเป็นเพียงเรื่องไร้สาระ ข้าคิดแค่เพื่ออาณาจักร หัวหน้าขุนนางตอบอย่างเย็นชา โปรดระวังคำพูดของท่าน โรงเรียนซือไดเคอร์เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับสามอาณาจักรของทวีปโต้หลัวดั้งเดิม นอกจากนี้ยังเหมือนกันสำหรับสำนักที่ซ่อนอยู่มากมาย พวกเขามีสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและเป็นเช่นนี้มานับพันปีแล้ว เมื่อเรากำหนดเป้าหมายโรงเรียนซือไดเคอร์ มันเหมือนกับการเชิญทุกสำนักในสามอาณาจักรมารวมกัน เพื่อต่อสู้กับเรา นั่นจะเป็นประโยชน์ต่อจักรวรรดิหรือไม่ หลังจากฟังคำพูดของหัวหน้าขุนนาง ซูเทียนหลันก็อดไม่ได้ที่จะพยักหน้า โรงเรียนซือไดเคอร์มีความสำคัญเกินไปเมื่อหลายพันปีก่อน พวกเขาร่วมมือกับสามอาณาจักรของทวีปโต้หลัวดั้งเดิม เพื่อเอาชนะจักรวรรดิตะวันจันทรา จักรวรรดิตะวันจันทราและทวีปตะวันจันทราถูกหลอมรวมเข้ากับทวีปโต้หลัวคราวนี้ จักรวรรดิตะวันจันทราเป็นผู้รุกรานทันใดนั้น พวกเขาก็เข้ายึดครองจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ในระยะเวลาอันสั้น ทั้งสามจักรวรรดิได้ตัดสินความได้เปรียบของจักรวรรดิตะวันจันทราอย่างผิดๆในแง่ของเครื่องมือวิญญาณ นี่เป็นเหตุผลสำคัญสำหรับความล้มเหลวของพวกเขา โรงเรียนซือไดเคอร์ยังไม่ได้มีส่วนร่วมในสงครามและในความเป็นจริง ความได้เปรียบของจักรวรรดิตะวันจันทราในแง่ของเทคโนโลยีเครื่องมือวิญญาณนั้น ยิ่งใหญ่กว่าในครั้งนี้ จากสถานการณ์ปัจจุบันอย่างน้อยโรงเรียนซือไดเคอร์ยังไม่ต้องเข้าร่วมในสงครามอย่างเต็มที่ เย่ซีซุยกล่าวว่าโรงเรียนซือไดเคอร์จะเข้าร่วมสงครามในไม่ช้าก็เร็ว อะไรคือความแตกต่างถ้าเป็นตอนนี้ หรือถ้าเป็นภายหลังนอกจากนี้ เห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับโรงเรียนซือไดเคอร์ การโจมตีโรงเรียนซือไดเคอร์เป็นตัวเลือกที่ตรงและมีประสิทธิภาพมากที่สุด อย่าบอกนะว่าจะเพิกเฉยต่อพื้นฐาน เจ้ามีแผนที่ดีกว่านี้ไหม หัวหน้าขุนนางกล่าวว่า เราได้ครอบครองจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ทั้งหมดแล้ว ในเวลานี้การรวมแผ่นดินเป็นกุญแจสำคัญ เราสามารถขอให้เทพธิดาแห่งสงคราม ส่งบุคคลที่แข็งแกร่งกลับมาชั่วคราวได้ เราสามารถดำเนินสงครามต่อไปได้ เมื่อเราดูแลสิ่งต่างๆภายใน ในเวลาเดียวกัน เราสามารถรวมการปกครองของเราเหนือจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ และใช้ความมั่งคั่งของพวกเขา เพื่อส่งเสริมการวิจัยและการผลิตเครื่องมือวิญญาณของเรา ความมั่นคงควรเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุดฝ่าบาท การทรงตัวของเราให้มั่นคงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หากปราศจากเทพธิดาแห่งสงครามที่จะปกป้องท่าน ข้ากังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของท่าน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ